นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ อัตตานันเจ ปิยาชัญญา นะนางปาเปนะ สังยุเช นะหิตังสุลภังโหติ สุขัง ดุกตะ การินา ติ บัดนี้ จักวิสัชนาพระธรรมเทศนา ประดับปัญญาของผู้ฟังธรรม ที่ตั้งใจ นำไปพิจารณาให้เกิดความรู้ เมื่อรู้แล้ว ตั้งใจปฏิบัติตามสมควร หรือตั้งใจฟังเพื่อความสงบแห่งจิตใจ เพราะฟังสิ่งที่ให้เกิดความสงบ ไม่ใช่ฟังสิ่งที่เป็นอารมณ์ก่อให้เกิดความโลภโกรธหลง ซึ่งเป็นกิเลสความเศร้าหมอง อันเป็นที่ตั้งแห่งการทำกรรมที่ไม่ดี มีกายทุจริตเป็นต้น อย่างน้อย ควรนึกถึงควรคิด ในเวลาจะฟังพระธรรมเทศนาว่าการฟังเทศน์ฟังธรรมนี้ เป็นการฟังคำสอนของพระศาสนา ที่แสดงถึงข้อปฏิบัติ เพื่อความสงบเพื่อความสุขใจของตน เพราะพระธรรม ย่อมนำบุคคลผู้ปฏิบัติตามให้ถึงความสงบสุข ถึงความสุข ได้อย่างแท้จริง เพราะเป็นคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ทรงสงบโดยประการทั้งปวง เพราะฉะนั้น เมื่อฟังพระธรรมเทศนาอยู่นั้น ควรระลึกถึงพระคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ได้ตรัสรู้แล้ว ทรงบัญญัติแต่งตั้ง สั่งสอนพระธรรมเอาไว้ เพราะพระธรรมนั้น ที่มีอยู่ในพระคุณของพระองค์ แม้จะยังไม่ได้ทรงแสดงสั่งสอน เป็นแต่ปรากฏ ที่พระกายพระวาจา ของพระองค์เท่านั้น ก็ทำให้ผู้ที่เพียงแต่ได้เข้าใกล้พระองค์ ก็ได้รู้ว่า มีพระธรรมอยู่ในพระคุณของพระองค์ พระองค์ได้ตรัสรู้พระธรรม อย่างแท้จริงแล้ว ดังพาณิชสองพี่น้อง คือตปุสสะและภัลลิกะ ได้นำอาหารที่เรียกว่าสตุก้อนสตุผงเข้าไปถวาย และเกิดความเลื่อมใสแล้ว แสดงตนเป็นอุบาสก ถึงพระพุทธเจ้ากับพระธรรมเป็นสรณะ ที่เรียกว่าทเววาจิกะอุบาสก เพราะเวลานั้นยังไม่มีพระสงฆ์ และในเวลานั้น ยังไม่ทรงแสดงธรรม แม้พระปฐมเทศนาก็ยังไม่ได้ทรงแสดง แต่ผู้เข้าไปใกล้ชิดพระองค์ เชื่อมั่นในพระคุณของพระองค์คือพระธรรม จึงได้มีพระธรรมเป็นสรณะ ฉะนั้น เวลาฟังพระธรรมเทศนา จึงควรระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าไปด้วยว่า เมื่อปุถุชนชาวโลก เดือดร้อนวุ่นวายอยู่ด้วยเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์ แผดเผาให้เดือดร้อน แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ไม่ทรงเดือดร้อน เพราะเพลิงกิเลสคือราคะโทสะโมหะ พระองค์ดับได้เสียแล้ว เพลิงทุกข์คือความเกิดความแก่ความเจ็บความตาย ความเศร้าโศกความร่ำไรลำพันธ์ ความทุกข์กายทุกข์ใจ และความคับแค้นใจ พระองค์ก็ดับได้แล้ว ฉะนั้น การระลึกถึง พระพุทธเจ้าก็คือระลึกถึงท่านผู้สงบ ผู้เยือกเย็นผู้ไม่มีกิเลส ผู้ไม่มีทุกข์นั่นเอง ความสงบความเยือกเย็น ความไม่มีกิเลสไม่มีทุกข์ ก็คือพระธรรม เพราะฉะนั้นการฟังธรรม ก็คือฟังเรื่องที่จะทำให้จิตใจของเรามีความสงบ มีความสุขใจ และระลึกถึงความสงบที่ใจ ซึ่งได้แก่คุณของพระพุทธเจ้านั่นเอง เมื่อฟังธรรมไป ด้วยระลึกถึงพระคุณของพระพุทธเจ้าไปด้วย จึงได้ชื่อว่า เป็นการเพิ่มความเลื่อมใสในพระคุณของพระองค์ คือพระธรรม นำให้เกิด ฉันทะอุตสาหะในการฟังยิ่งยิ่งขึ้นไป เพราะฉะนั้น บุคคลผู้ต้องการความสงบ ต้องการความสุขใจ ให้เกิดให้มีขึ้นแก่ตน ไม่ต้องการให้ตนเดือดร้อน ไม่ต้องการให้ตนมีความทุกข์ ต้องการความสุขให้แก่ตน ก็ควรระลึกถึงและศึกษา ฟังแต่สิ่งที่เป็นเหตุให้เกิดความสงบทางด้านจิตใจ เกิดความสุขกายสุขใจ แล้วปฏิบัติตามนั้น คือเว้นสิ่งที่เป็นความชั่ว ประพฤติสิ่งที่เป็นความดี ยิ่งยิ่งขึ้นไป ผู้ปฏิบัติอย่างนี้ ได้ชื่อว่าปฏิบัติตามพระพุทธานุสาสนี คำสอนส่วนหนึ่ง ที่ได้นำมาเป็นบทอุเทศแห่งพระธรรมเทศนานี้ว่า อัตตานันเจปิยังชัญญา นะนังปาเปนะสังยุเชเป็นอาทิ ความว่า ถ้ารู้ว่าตนเป็นที่รัก ก็ไม่พึงประกอบตนนั้นด้วยบาป คือความชั่ว เพราะว่าความสุขนั้น ไม่เป็นผลที่บุคคลผู้ทำชั่ว จะพึงได้โดยง่าย พระพุทธภาษิตนี้ ทรงแสดงแก่พระเจ้าปเสนทิโกศล ต่อจากที่ทรงพยากรณ์พระราชปุจฉาของพระเจ้าปเสนทิโกศล ที่กราบทูลถามว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เมื่อหม่อมฉัน เข้าไปในที่เงียบสงัดพักผ่อนอยู่ ได้เกิดความนึกคิดขึ้นว่า ชนเหล่าไหนหนอชื่อว่ารักตน ชนเหล่าไหนชื่อว่าไม่รักตน หม่อมฉันเกิดความคิดต่อไปว่า ก็ชนเหล่าใดประพฤติทุจริตด้วยกายวาจาใจ ชนเหล่านั้นชื่อว่าไม่รักตน ถึงแม้เขาจะกล่าวว่ารักตน ก็ไม่ชื่อว่ารักตน เพราะเหตุว่า ตามธรรมดาคนที่ไม่รักใคร่กัน ย่อมทำความเสียหาย ให้แก่ผู้ที่ไม่รักใคร่กัน ได้โดยประการใด ชนผู้ประพฤติทุจริตเหล่านั้น ย่อมทำความเสียหายให้แก่ตนด้วยตนเอง ได้โดยประการนั้น ฉะนั้นชนเหล่านั้น จึงชื่อว่าไม่รักตน ส่วนชนเหล่าใด ย่อมประพฤติสุจริต ด้วยกายวาจาใจ ชนเหล่านั้น ชื่อว่ารักตน ถึงเขาจะกล่าวว่าไม่รักตน ถึงอย่างนั้นชนเหล่านั้นก็ได้ชื่อว่ารักตน เพราะเหตุที่ว่า คน ผู้คนที่รักใคร่กัน ย่อมทำความดีความเจริญ ให้แก่ผู้ที่รักใคร่กัน โดยประการใด ชนผู้ประพฤติสุจริต ย่อมทำความดีความเจริญให้แก่ตน ด้วยตนเองโดยประการนั้น ฉะนั้น ชนเหล่านั้นจึงชื่อว่ารักตน พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า ถูกแล้วมหาบพิตร ถูกแล้วมหาบพิตร และทรงรับรองพระราชดำริของพระเจ้าปเสนทิโกศลนั้น แล้วตรัสพระพุทธภาษิต มีเนื้อความเป็นคำสอน ดังที่ได้ยกมาเป็นบทอุเทศ ในพระธรรมเทศนานี้เพียงคาถาเดียว อันที่จริง บุคคลผู้นับถือพระพุทธศาสนา แม้จะเป็นปุถุชน ยังไม่ได้บรรลุมรรคผล เพียงแต่ถึงพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง มีความเชื่อกรรม เชื่อวิบากแห่งกรรมดีกรรมชั่ว เช่นพระเจ้าปเสนทิโกศล เมื่อพระองค์ได้เสด็จเข้าไปเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นครั้งแรก แล้วได้กราบทูลว่า ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ พระโคดมได้ตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณหรือ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าดูก่อนมหาบพิตร ถ้ามหาบพิตรรับสั่งว่า ตถาคตได้ตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณแล้ว ตถาคตก็จะกล่าวอย่างนั้น เพราะตถาคต ได้ตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณนั้น พระเจ้าปเสนทิโกศลจึงกราบทูลต่อไปว่า ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ สมณพราหมณ์เหล่าอื่น เป็นเจ้าหมู่เจ้าคณะเป็นพระคณาจารย์มีชื่อเสียงมีเกียรติยศ มีปุรณกัสสปะเป็นต้น เมื่อถูกหม่อมฉันถามว่า ท่านทั้งหลายปฏิญาณได้หรือไม่ว่า ได้ตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ คณาจารย์เหล่านั้น ก็ยังไม่ปฏิญาณว่าได้ตรัสรู้ ส่วนพระโคดม เป็นผู้หนุ่มโดยกำเนิด เป็นผู้ใหม่ โดยการบรรพชา จะไหนจึงปฏิญาณได้เล่า พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสว่า มหาบพิตร ของสี่อย่างไม่ควรดูถูกดูหมิ่นว่าเล็กน้อยคือ ไม่ควรดูถูกดูหมิ่นกษัตริย์ว่ายังทรงพระเยาว์หนึ่ง ไม่ควรดูหมิ่นดูถูก ดูหมิ่นว่างูตัวเล็กหนึ่ง ไม่ควรดูถูกดูหมิ่นว่าไฟเล็กน้อยหนึ่ง ไม่ควรดูถูกดูหมิ่นภิกษุว่ายังหนุ่มหนึ่ง เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสดังนี้แล้ว ทรงอธิบายเนื้อความเป็นพระคาถาจบแล้ว พระเจ้าปเสนทิโกศล ก็ทรงเลื่อมใสในพระธรรมเทศนา แล้วทรงแสดงพระองค์เป็นอุบาสก ถึงพระรัตนตรัยเป็นสรณะจนตราบเท่าสิ้นพระชน ต่อแต่นั้นมา พระเจ้าปเสนทิโกศล ทรงออกพระนามของพระพุทธเจ้าว่าพระผู้มีพระภาคเจ้า ไม่ได้ระบุพระนามว่าพระโคดมอีกเลย ผู้เลื่อมใสในพระรัตนตรัย เชื่อกรรมดีกรรมชั่วอย่างมั่นอกมั่นใจ มีความเห็นเป็นสัมมาทิฏฐิบุคคล ย่อมดำริ ชิด ถึงแต่พระธรรม ที่ถูกต้องตามหลักความเป็นจริง ดังพระเจ้าปเสนทิโกศล ทรงดำริว่า ชนที่ประพฤติทุจริต ชื่อว่าไม่รักตน ผู้ประพฤติสุจริต ชื่อว่ารักตน พระราชดำรินี้ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงรับรองว่าถูกต้องแล้ว จึงได้ตรัสพระพุทธภาษิตเป็นพระพุทธโอวาท ซึ่งแปลว่า ถ้ารู้ว่าตนเป็นที่รัก ก็ไม่พึงประกอบตนด้วยบาป คือความชั่ว เพราะว่าความสุขนั้น ย่อมเป็นผลอันบุคคลผู้ทำความชั่ว จะพึงได้ไม่ง่ายเลย โดยอธิบายว่า ผู้ทำความชั่ว ย่อมได้รับความสุขยาก หรือว่าไม่ได้รับความสุขที่สงบ หรือไม่ได้ความสุขทั้งทางกายและความสุขทางใจ บางครั้งได้สุขแต่ ทางกาย แต่ไม่ได้ความสุขทางใจ จึงชื่อว่าหาความสุขได้ยาก แม้ในสายตาของผู้อื่นจะเห็นว่า คนทำทุจริตบางคน มียศ มีอำนาจ มีวาสนา มีทรัพย์สินเงินทอง มีฐานะความเป็นอยู่เป็นหลักฐาน แต่ผู้กระทำทุจริตนั้น ก็ยังหวาดระแวงถึงกรรมของตนอยู่เนืองนิด จะหาความสุขทางใจที่แท้จริงนั้นก็ยากนัก เพราะฉะนั้น ผู้รักตน ต้องการให้ตนเป็นที่รักอย่างยั่งยืนอย่างยิ่งนั้น มีความสุขทั้งทางกายทางใจ ก็ไม่ควรทำบาป คำว่าบาปในพระพุทธภาษิตนี้ มีเนื้อความเบื้องต้น ที่เป็นพระวาจาของพระเจ้าปเสนทิโกศล ได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้า และพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงรับรองว่าถูกต้องนั้น ก็ชัดเจนแจ่มแจ้งอยู่แล้ว คำว่าบาปความชั่ว ได้แก่ทุจริต ทั้งทางกายวาจาและใจ ทุจริต ทางกายมีสามคือฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกาม ทางวาจามีสี่คือพูดเท็จพูดส่อเสียดพูดคำหยาบและพูดเพ้อเจ้อ ทางใจมีสามคือเพ่งเล็งอยากได้ของผู้อื่น พยาบาทปองร้าย คนอื่นเห็นผิดจากคลองธรรม ทั้งหมดนี้บางแห่งเรียกว่าอกุศลกรรมบท คือทางแห่งกรรมที่เป็นอกุศล ที่มีวิบากคือผลเป็นความทุกข์นำทุกข์มาให้แก่ผู้ประพฤติปฏิบัติ ในขณะที่ทำ ที่ประพฤติบ้าง หลังจากนั้นไปเร็วบ้างช้าบ้าง แล้วแต่ความหนักเบาของความชั่วนั้นจะปรากฏ ความแน่นอนที่เป็นกฎแห่งกรรมตายตัว ก็คือความชั่วให้ผลเป็นความทุกข์ เราเปลี่ยนแปลงไม่ได้เลย ถึงแม้ใครจะขอร้องอ้อนวอนผู้ทำความชั่วว่า จงอย่ามีความทุกข์ มีแต่ความสุขสดชื่นเบิกบานเถิดดังนี้ ย่อมไม่ได้ตามความปรารถนา เหมือนบุคคลนำก้อนอิฐบ้างก้อนหินบ้าง ทิ้งลงไปในแม่น้ำ แล้วกล่าวว่า ขอก้อนอิฐจงลอยขึ้นมา ขอก้อนหินจงลอยขึ้นมาดังนี้ ทั้งก้อนอิฐก้อนหินก็ไม่ลอยขึ้นมาจากน้ำตามความประสงค์ได้ฉันใด ผู้ทำกรรมชั่วแล้ว ใครจะปรารถนาขอร้องให้มีแต่ความสุขความเจริญก็ไม่ได้ฉะนั้น เพราะฉะนั้น คนทำกรรมชั่วแล้ว ย่อมได้รับความสุขยาก แต่ความทุกข์ย่อมประสบได้ง่ายไม่ยากเลย ทั้งทุกข์กายทุกข์ใจ ผู้ทำกรรมชั่ว ย่อมได้รับอย่างเที่ยงแท้แน่นอน เพราะฉะนั้น ผู้รักตนหวังให้ตน ซึ่งเป็นที่รักมีความสุข ก็ควรทำแต่ความดี คือ สุจริตทั้งทางกายวาจาและใจ อันมีในตรงกันข้ามกับทุจริต ดังที่ได้พรรณนามาแล้วนั้น ถ้ามีผู้สงสัยคิดปริวิตกขึ้นว่า พระพุทธศาสนานี้ สอนให้บุคคลรักตนยิ่งกว่าสิ่งอื่น ดังภาษิตว่า อัตตาหิปรมังปิโย ตนแลเป็นที่รักอย่างยิ่งดังนี้ จะไม่เป็นการสอนให้คนเห็นแก่ตนหรือ หรือเห็นแก่ตัวไปเลยหรือ คำแก้ข้อปริวิตกนั้นก็จะพึงมีว่า ไม่เป็นเช่นนั้นแน่นอน ที่แท้ ความรักตนนั้น หมายความถึงความรัก ในสิ่งที่เนื่องด้วยตนด้วย เกี่ยวข้องกับตนด้วย ที่บุคคลถือว่าเป็นของตน เช่น รักชาติ รักประเทศบ้านเมือง รักมารดาบิดา รักพี่รักน้อง รักญาติมิตรสหาย หรือรักคู่ครองเป็นต้น ก็ชื่อว่ารักตน เพราะสิ่งเหล่านั้นคือชาติ ก็เป็นชาติของตน ประเทศบ้านเมือง ก็เป็นประเทศบ้านเมืองของตน มารดาบิดาก็คือมารดาบิดาของตน พี่น้อง ก็เป็นพี่น้องของตน ญาติมิตรสหาย ก็เป็นญาติมิตรสหายของตน แม้คู่ครองก็ถือว่าเป็นคู่ครองของตน ความรักในสิ่งเหล่านั้นก็ชื่อว่ารักตน เพราะรักของของตน เพราะฉะนั้น ความรักในสิ่งทั้งหลาย จึงรวมความลงในความรักตน ตนจึงชื่อว่าเป็นที่รักอย่างยิ่ง เพราะรวมความรักในสิ่งทั้งหลายที่เป็นของตนเข้าด้วย เพราะสิ่งอันเป็นที่รักอื่นนอกจากตนมีชาติเป็นต้นนั้น ถ้าทราบว่าชาติของตนเสื่อม มีภัยอันตรายไม่สงบ ตนก็เป็นทุกข์ ถ้าทราบ ถ้าเห็นว่าชาติของตนเจริญก้าวหน้า สงบสุข ไม่มีภัยอันตรายใดๆ ตนก็มีแต่ความสุข เพราะฉะนั้น ความรักในสิ่งอื่นจึงรวมอยู่ในความรักตน เมื่อรู้เช่นนี้ ท่านสาธุชนทั้งหลาย ก็ไม่พึงประกอบตนด้วยบาปอกุศลทุจริตน้อยใหญ่ ควรประกอบตน แต่ในบุญกุศลสุจริต จึงได้ชื่อว่า ได้ทำสิ่งที่เป็นเหตุแห่งความเจริญรุ่งเรืองมาสู่ตน ก็สุจริตนั้นมีนัยยะตรงกันข้ามกับทุจริต ที่เป็นไปทางกายวาจาใจ ดังพรรณนามาแล้ว ส่วนทุจริตสุจริต ที่ชาวโลกรู้กันทั่วไป เข้าใจกันทั่วไป เป็นทุจริตและสุจริต ที่รู้กันได้ง่าย เช่นบุคคลที่ทำการ ที่มีระเบียบแบบแผนให้ทำตาม ไม่กระทำตามระเบียบนั้น กลับทำในสิ่งที่ระเบียบระบุไว้ให้เว้น เว้นในสิ่งที่ระเบียบระบุไว้ให้ทำ หรือ ประพฤติกระทำการคดโกง ไม่ชอบด้วยแบบแผน อย่างนี้เรียกว่าทุจริต ที่รู้กันโดยมาก ผู้ประพฤติทุจริตดังนี้ ก็ชื่อว่าไม่รักตน เพราะนำสิ่งที่ไม่ดีไม่งามมาให้แก่ตน ส่วนท่านผู้ใด ทำการเป็นไปถูกแบบแผนและระเบียบกฎข้อบังคับ ไม่คดไม่โกง ซื่อสัตย์สุจริต บุคคลเช่นนี้ก็ชื่อว่ารักตน เพราะประพฤติแต่สิ่งที่จะนำความเจริญมาสู่ตน เพราะฉะนั้น เมื่อบุคคลรู้ว่าตนเป็นที่รัก และรู้ว่าความสุขอันบุคคลผู้ทำความชั่วจะไม่ได้โดยง่าย ดังนี้แล้ว ก็ไม่พึงประกอบตนด้วยความชั่ว ทั้งทางกายวาจาและใจ ตามในดังพรรณนามา ด้วยประการฉนี้